อ๋อตัดแขนตัดขาออกแค่ตัดแขนแค่ตัดขาตัวนี้นะ
ใช่ ครับ
ทำแค่นี้นะ แล้วก็เย็บใหม่เหมือนกับไม่รู้เรื่องเลย
ใช่
ราคาบอกได้ไหม
นั่นแหละ
สองบาทครับผม เขาอยู่ที่ร้านแล้ว นี่เห็นนะเห็นร้านไหมครับเห็นร้านไหมโอ้โห นั่นไงผมอยู่นู่นไงเห็นป่ะโอ้โหรายละเอียดเต็มไปหมดเลยครับผม สวัสดีครับผมดีเจบอมจ๊กมกครับและวันนี้นะครับเราอยากให้ท่านผู้ชมนะครับมาดูหนังกันครับที่นี่เขามีการฉายหนังหลายเรื่องเลยเฮ้ยไม่ใช่เรามาหาลุงหมักที่ทำการเย็บหนังปักหนังตัดหนังนะครับนี่ครับร้านนี้ฮะอยู่ตรงนี้เลยครับที่ซอยด่านสำโรงยี่สิบแปดนะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมนะฮะได้รู้จักลุงหมักนะครับซึ่งท่านเป็นคนที่ตัดงานหนังเสื้อหนังกั๊กนะครับหรือจะเป็นกางเกงหนังนะครับนะชาวไบเกอร์ต้องรู้จักครับไม่รู้จักพลาดมากๆไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปหาลุงหมักกันเลยดีกว่าชิมไปบ่นไปเย้ยไม่ใช่ลุงหมักคนนั้นเป็นลุงหมักที่ทำการเย็บหนังตัดหนังนะครับ ไปครับ ไป อ่านี่เราเข้ามาแล้วครับผมท่านผู้ชมครับ นี่เจอช่างแรกเลยนะนี่ไงลุงหมัก นี่ลุงหมักลุงหมักครับสวัสดีครับ ฮะ
สวัสดี
อ้าวไม่ใช่เหรอว่าเอานี่ไม่ใช่ลุงหมักอ่ะนี่พี่ช่างอะไรครับ ช่าง ช่างตัดช่างตัดนี้เฉยๆนะไม่ใช่ลุงหมักนะครับผมลุงหมักอยู่ข้างในนะครับนี่ฮะชิมไปบ่นไปก็มาที่นี่แหละครับไม่ไม่ใช่ <laughs> อ่าลุงหมักสวัสดีครับผม
สวัสดี
อ่า
บอม
อ่าผมบอมยกมกครับนี่นี่เสื้อสวยไหม
อ๋อบอม ลง โอ้สวยมากเลยเสื้อ
สวยเลยก็ของลุงหมักไงลุงโชว์ไว้อยู่นี่ไง
จระเข้นั่นแหละ
เนี่ยลุงหมักแนะนำตัวนิดนึง
ยกมือไหว
อ่าไม่ว่าไปเลย
สวัสดีครับ
อ่า
ก็ยินดีต้อนรับผมชื่อชื่อสมัครสุวมาศลุงสมัครก็ได้ที่ในที่คนรู้จัก
มาทำการ
มาทำการ
ตัดเย็บ
ตัดเย็บ
ปัก
ซ่อม
ซ่อม
ทุกอย่างเป็นเครื่องหนัง
ทุกอย่างเลยเหรอ ครบวงจร
ใช่ครบวงจรถุงมือก็ได้
อ่า ถุงมือก็ได้กางเกงก็ได้
ใช่ กางเกงเป้าสั้นเป้ายาวทำได้หมดครับ
ทำให้ขยายก็ได้
ใช่ครับ
อ่าทีนี้เดี๋ยววันนี้ผมเอาเสื้อเนี่ยนะครับมาให้ลุงหมักเนี่ยทำการเย็บอาร์มแล้วก็แผดหลังมามาดูกันนี่นี่นี่เสร็จยังลุง
ใช่ใช่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังเย็บอยู่เนี่ย
นี่กำลังเย็บอยู่นี่
ใช่
โอ้โหนี่ไงครับ นี่ฮะเสร็จแล้วครับผมนะผมอยู่ในกลุ่มของ V-Class นะครับผมพี่เอ๋บอกเอ๋ V-Class นั่นเองนะครับผมนี่ฮะแล้วก็จะมีอาร์มแต่ละอย่างนี่เสร็จแล้วลุงเนาะ เนี่ย
นี่ครับเสร็จพอดีเลย
อืมเนี่ยครับผมเนี่ยทำการเย็บแบบนี้ราคาลุงคิดยังไง
ประมาณห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นลูกค้าเขาเอามาอันเดียว
อันเดียวก็
แผ่นหลังแผ่นเดียวเนี่ยเนี่ยแผ่นหลังแบบนี้ลุงแผ่นหลังแผ่นเดียวเนี่ยมาเย็บแค่นี้ลุงเสียเท่าไหร่
ก็ประมาณร้อยหนึ่ง
ร้อยเดียวโอ้โหนี่นะครับท่านผู้ชมครับถูกๆเลย ร้อยเดียวนะฮะคุณเอาแผ่นมานะครับนะฮะแต่ไม่ได้รับทำลายโลโก้ไม่ได้รับนะ
อันเดียว ครับ
ใช่ไหมคือรับตัด
ใช่ครับรับตัดอย่างเดียวจะติดติดแพดให้ฟรี
ติดแผ่นให้ฟรี
ครับ
ตัดถ้าตัดเสื้อเนี้ยคือเราทำการติดแผ่นให้
ใช่ครับ
นะฮะเอาแผ่นมาแต่ถ้ามีเสื้อแล้วเรามาให้ลุงหมักติดเนี่ยก็หนึ่งร้อยบาท
อันเดียวนะ
อันเดียวหนึ่งร้อยบาท
ถ้าเป็นชุดก็ประมาณ
อ่า
สามร้อยสี่ร้อยแล้วแต่
และถ้าอันเล็กอ่ะถ้าอันเล็กอันเดียว
ตอนนี้จะ มันเรียกกันเดียว
อันเดียวเท่าไหร่ยี่สิบบาทไม่เอานะ เดี๋ยวอยู่ไม่ได้ <laughs> เพราะบางคนเนี่ยเขาจะมาติดกันเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ใช่ไหมนะบางคนมาติดกันเยอะเลยนะท่านผู้ชมดูนะฮะมีอาร์มอะไรบ้างนะฮะชาว biker ก็จะเห็นนะครับผมนะฮะอย่างเนี้ยลุงอ่ะให้บอมเหมาอ่าลุงเหมาในราคาห้าร้อยบาท
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมอ่าติดหมดเลยเนี่ยข้างหลังด้วยข้างหน้าด้วย
ใช่จะเยอะแค่ไหนก็
นะท่านผู้ชม
ประมาณนี้
ขออภัย
ไม่เกิน
และก็นะครับลุงหมักมีการแถมขัดเนื้อหนังให้ด้วย
ใช่ใช่แต่งทำสีให้ใหม่
นะ ทำสีให้ใหม่เลยนะ
ครับ
หนังนี้เขาเรียกหนังแท้ไหมลุง
หนังแท้ครับ
หนังแท้เป็นหนังวัวใช่ไหม
ครับหนังวัวแท้ทำขัดน้ำยาลงน้ำยาให้
อ่า อ่า
เสื้อใครมีเสื้อเก่าๆก็ยัง
ครับ
เสียดายยังรักอยู่ก็มามาดัดแปลงแต่งเติมได้
มาดัดแปลงขยายใหม่
ใช่
ยาวสั้นตัดได้หมด
ใช่ครับ
อ่ะทีนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะนี่เนี่ยที่ลุงหมักเขาขายนี่พวกนี้ซ่อมไหม
นี่ ชอม
พวกนี้ซ่อมหมดเลยนะ
ใช่ครับ
นี่นี่ท่านผู้ชมดูนะฮะ
ครับ
นี่นะทำการซ่อมนะครับผม
อืม
นี่เนี่ยพวกนี้ซ่อมหมดเลย
ต้องจัด
โอ้โหงานล้นชาว biker เดี๋ยวต้องรู้จักลุงอ่ะ
เนี่ยมีงานซ่อมแน่นกองเท่าภูเขาเนี่ย
ใช่ไหม อ่าเท่าภูเขาเลยนี่นะ
ใช่มีหนัง
อันนี้หนังที่ลุงที่บอกว่ารับตัดก็จะเป็นเสื้อเป็นเกงได้หมด
ใช่ใช่ใช่ ใช่หนังแกะ มีหนังแกะหนังหนังแพะก็มี
อ่าหนังแพะหนังหมาหนังไก่มีไหม
ใช่หนังไก่
ไม่ไม่มีนะหนังหมามีไหม
หนังหมาก็มีครับ
เดี๋ยวลุงเป็นเล่น
แต่จริงเรื่องจริงถ้าต้องการ
จริงเหรอ โอ้โหตายแล้วอ่ะนี่
ตอนนี้หนังอันนี้ส่วนหนึ่งเป็นหนังวัว
นี่หนังวัวครับ
หนังวัวก็เป็น
อ๋อนี่ฮะหนังวัว
แบบนี้ออก
นะครับนี่อันนี้เดี๋ยวเราไปดูทางด้านซ้ายมีอีกห้องมีสองตึกเลยนะครับ
ครับยังมีอีกสองคูหา
อ่าสองคูหาเลยโหตายแล้วเสร็จก็ใส่เลยครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ โอ้โห ไปเลยดีกว่านี่ลุงหมักอยู่อีกห้องหนึ่งแล้ว นะครับ แล้วพวกนี้เขามาทำอะไรนะครับเนี่ย
นี่ ตัวนี้ซ่อม ซ่อมทั้งนั้น
ซ่อมหมดเลยไม่ได้ขายนะ
ใช่ ไม่ได้ขาย
มันเป็นชุดกาดทั้งหมดเลยนะ
ใช่ใช่ชุดกาดชุดแข่งลงสนามได้เลยใช่
อ่าฮะ ชุดครึ่งตัวเต็มตัว นะครับผม
เขาเรียกอะไรเรียกโทลิ่ง
เป็นเสื้อเสื้อกาด
ใช่
นะฮะฉลามชาร์กนะฮะนี่
ใช่แยกท่อนก็มี ซ่อมซ่อมได้หมด
ซ่อมอย่างเงี้ยเอาเอาเอาตัวที่แบบซ่อมเสร็จยังตัวไหนซ่อมเสร็จแล้ว
นี่นี่นี่
อ่ะตัวนี้ซ่อมเสร็จแล้ว
อย่างเนี้ย
อันนี้เขามาทำอะไรครับ
นี่ตัดตัดแขนไง
ตัดแขน
รู้ไหมว่าตัดแขนนี่
ไม่รู้เรื่องเลย
นี่
นี่เขาเขาเขา
ตัดมาแล้วแขนตัดขาด
คือเดิมมันยาวไปใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ขาล่ะ
นี่เนี่ยนี่คือแก้แล้ว
คือตัดเหรอครับ
ใช่ตัดขา
ตัดขา
ขาสามนิ้วเนี่ยเหลือสภาพเดิม
เอาละ อือ
จะอยู่ในสภาพเดิมหมดเลย
ครับอ๋อตัดแขนตัดขาออกแค่ตัดแขนแค่ตัดขาตัวนี้นะ
ใช่ ครับ
ทำแค่นี้นะ แล้วก็เย็บใหม่เหมือนกับไม่รู้เรื่องเลย
ใช่นี่
ราคาบอกได้ไหม
นั่นแหละ
สองบาทครับผมเย้ สองพัน สองพันนะครับผมนะฮะนี่ฮะเนี่ยเนี่ยตัดตัดออกแล้วก็เย็บใหม่นะครับนะราคานี้นะครับใครที่นะฮะบอกว่าแพงนะฮะลองไปเช็คที่อื่นดูก่อน
ใช่
นะฮะเพราะว่าที่นี่นะฮะบอกเลยนะฮะว่าลุงเขาให้ในราคาที่แบบ biker biker เลยนะครับผมนะบุ๊กบิ๊กไบค์
ใช่ ใช่
biker นะมากันที่นี่ได้เลยนะครับยังมีข้างหลังครับหมวก
อ่าใช่ใช่ตัด
หมวก อันนี้เป็นหมวกหนังแท้ๆอ่าฮะ
มองหนังแท้ไหนมีหนังหนังหนังแกะเนี่ยหนังแพะหนังแกะมี
เพราะผสมผสานเลยเหรอ
ใช่ใช่มี
อันนี้หนังอะไรครับ
นั้นหนังหนังหนังแพะ
หนังแพะหนังแพะนี่ดูน่ะจากนี่หนังวัวแน่เลยไหนไหน
นี่นี่นี่หนังแพะ
อ่า
หนังแกะหนังแกะ
นี่หนังแกะ
นี่เห็นไหมจะนิ่ม
อ๋อนิ่มครับนิ่มครับอ่าฮะ
ใส่สบายใส่ได้หน้าหนาวใส่
อ๋ออันนี้หนังแกะแล้วหนังวัวหนังวัวบอมขอสุกอ่ะตรงนี้ไหม
ใส่สบาย หนังว่า ใช่ใช่นี่หนัง
อ่านี่หนังวัวนี่ดูได้ง่ายอะถ้าหนังวัวนี่จะมันๆหน่อยนะ
ใช่
มันออกแบบนี้ไหมผมดูไม่เป็นหรอก
แต่มันจะเป็นไม่ไม่มีเม็ดเม็ด
เป็นเม็ดเขาเรียกว่าลายอะไรนะ
ใช่ไม่มีลายเม็ด
ลาย อ่าลายเม็ดท่านนี้ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีนี่หนังแกะ
มันจะเป็นลายธรรมชาติ
ราคาราคาราคาเหมือนกัน
ครับใบละสามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบบาทราคาเท่ากันเลย
ใช่มี
ลดเหลือ
มันมีพิเศษอีก
พิเศษยังไง
ใครมาตัดเสื้อเนี่ยสามารถจะ
ให้หมวก
ให้หมวก
ว้าวว้าวโอ้โหนะฮะใครที่มาตัดเสื้อของลุงหมักนะให้หมวกไปใบหนึ่งนะครับผมนะใครที่สนใจก็มาได้เลยหรือว่าจะมาซื้อหมวกนะของลุงหมักก็ราคาสามร้อยห้าสิบบาท
ใช่อย่างเดียวก็ได้ใบละสามใช่ครับ
นะครับผมอยากจะบอกอะไรกับพี่น้องชาว biker คนนี้ไหมหลังจากที่แบบโอ้โห จากโควิดมาแล้วนะฮะสะทบสะเทือนมั่งไหมลุง
ไม่ครับ
ฮะ
ไม่เคยได้หยุดเลย
ไม่เคยได้หยุดเลยนะมันเป็นยังไงตอนนี้เป็นยังไงเศรษฐกิจเป็นไงครับ
อ่า อ่า ตอนนี้พอได้อยู่
พอได้โยเหมือนเดิม
ใช่ เหมือนเดิม
ไม่มีอะไรบอกชาว biker นิดนึงครับนะถ้าจะมาทำกับเรา
ครับใครสนใจมีเสื้อไม่จำเป็นต้องมาตัดก็ได้
ครับ
มีเสื้อเก่าๆที่ที่เรารักยังรักเขาอยู่เนี่ย
มาแก้
มาแก้ซ่อมได้เปลี่ยนแปลงได้
อืมซ่อมได้เปลี่ยนแปลงได้
ใช่
นะครับ
รับรองว่า หล่อ
รอและก็ไม่แพงนะ
ใช่ครับไม่แพงใช่ใช่
ต่อได้ด้วยแต่ถ้ามาจากมาช่องบอมจ๊กมกอ่ะ
ใช่ครับยิ่งพิเศษเลย
เฮ้ยจาก สองพัน นะครับเป็น สองพันห้าร้อย นะครับผมถ้ามาอีกนะครับ
พิเศษ
จะลดเท่าไหร่ลดเท่าไหร่บอกบอกท่านผู้ชมเลยอะลดเท่าไหร่
ครับก็ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะใครที่มาจากช่องบอมจ๊กมกนะฮะ
ต้องแจ้ง
ลดไปเลยสิบ
ต้องบอก
สิบเปอร์เซ็นต์
บอกกันนะ
อะ
ต้องเน้นบอกว่าต้องมาใช่ถึงจะได้
ต้องบอกว่ามาบอมจ๊กมกนะ ถ้าใครมาจากช่องผมถึงจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ขอฝากไว้ตรงนี้เลยต้องขอขอบพระคุณ
ครับครับสวัสดีครับ
ลุงหมักมากเลยนะครับที่ให้นะสิ่งดีๆกับทาง biker ของพวกเรายังมีชั้นสองอีกนะใครอยากจะไปชั้นสองก็รอติดตามด้วยกันใครอยากจะดูไปชั้นสองก็ทำการคอมเมนต์มานะ
ยังมี ใช่ครับ
ได้ <laughs> โอเควันนี้ขอฝากเบอร์โทรก่อนเบอร์โทร
ศูนย์แปดห้าเก้าหนึ่งห้าหนึ่งสองศูนย์หกย้ำ
ย้ำอ่ะอีกที
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เก้าหนึ่งห้าหนึ่งสองศูนย์หก
เก้าหนึ่งห้า หนึ่งสองศูนย์หกครับผมนะฮะ
มีเบอร์เดียวครับ
เบอร์เดียวเท่านั้นเดี๋ยวจะให้ไปเลยนะฮะ
มีสาขาเดียว
อ่าแล้วเดี๋ยวจะให้เพจลุงหมักไปด้วย
ครับครับ
วันนี้ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กด subscribe
กดกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
อ่ากดกำลังใจให้ด้วย
ส่งกำลังใจมาด้วยครับ
อ่าวันนี้ลุงหมักปีปีนี้ลุงหมักอายุเท่าไหร่สามสิบเท่าไหร่นะ
เหลือยี่ยี่ห้าปี
ครบสองร้อย
ครบร้อย
ครบร้อยก็ประมาณเท่าไหร่ไปคิดเอาเอง
ครับ
และก็ขอฝากอีกข้อหนึ่งนะครับใครอยากให้ผมไปชั้นสองนะครับก็คอมเมนต์มานะครับใครที่มาจากช่องบอมจ๊กมกก็เอาไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับขอบคุณครับลุงหมากครับ
ครับครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ขอบคุณครับ
ลืมกดติดตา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 มแล้วก็กดถูกใจกดถูกใจกดถูกใจ